ก๊อกก๊อกก๊อก Successmore ร้อยเปอร์เซ็นต์เปิดบ้าน เปิดบ้าน เปิดบ้าน เปิดบ้าน
สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกับรายการ Successmore ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปิดบ้านนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปบุกบ้านใครกันนะ เราต้องมาตามดูกันเนอะสำหรับคนที่เป็นผลลัพธ์ของความสำเร็จ Successmore ของเรานั่นเองนะคะ วันนี้พิวก็ไม่รู้นะว่าเฮ้ยเราจะแบบไปบุกบ้านใคร เดี๋ยวเรามาเซอร์ไพรส์ไปพร้อมๆกันค่ะ ไปกันเลย มาแล้วมาแล้ว เอ้าคุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พิวนะคะ คุณหมอ วันนี้ทุกคนค่ะเรารู้แล้วว่าเราจะมาบุกบ้านใคร
ครับ
คนสำคัญของ Successmore ของเรานั่นเอง คุณหมอสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้โห เล่นเซิร์ฟสเก็ตแบบนี้มาเลย เก่งขนาดเนี้ยต้องแบบมีวินัยการฝึกหรือต้องฝึกยังไงใช้เวลานานแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้ก็ยังถือว่าไม่เก่งมาก แต่ว่ามีความตั้งใจอยากเล่น
อ๋อ
เพราะว่าอยากจะออกกำลังกาย
อ๋อ
แล้วก็เดี๋ยวนี้ก็อินเทรนด์ด้วย
ค่ะ
หลายคนอยากมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
อืมค่ะ
แล้วก็ไม่อยากแค่เดินแค่วิ่ง
ค่ะ อืม
ถ้าเล่นเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยมีความสนุกสนานด้วย
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยก็เห็นคนอื่นเล่นก็อยากเล่นบ้างก็ซื้อมาเล่น
มาเดี๋ยวคุณหมอสาธิตวิธีการเล่นให้หนูดูสักหนึ่ง step ได้ไหมคะ
ได้ครับยินดีครับเดี๋ยวลองดูนะครับ
ได้ค่ะไปกันเลย ทุกคนไปดูกันเลยค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ คุณหมอขอบคุณนะคะ วันนี้
ครับ
มีวิธีสาธิตการเล่นเซิร์ฟสเก็ตให้หนูดูด้วย
ครับ
เก่งค่ะ
อ่า
มาแล้วก็สำหรับวันนี้คุณหมอจะพาหนูไปบุกบ้านไหมคะ
ได้ครับยินดีครับเดี๋ยวพาไปเยี่ยมชมครับ
ได้เลยค่ะไปกันเลย ไปกันเลยค่ะทุกคน
เชิญเลยครับทางด้านนี้ครับ ใช่ครับนี่ก็
ค่ะ
มาถึงห้องแล้วนะครับ
ว้าว
ก็ เชิญครับพลิ้วนี่ห้องพักของผม
โอ้โห หรูหรามากค่ะคุณหมอ
ครับเดี๋ยวเชิญพิวนั่งรอสักพักหนึ่งก่อนดื่มน้ำคอลลาเจนก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมเปลี่ยน
ค่ะ ได้ค่ะ
ชุดเสร็จเดี๋ยวลงมาพูดคุยกัน
ได้ค่ะ ขออนุญาตนะคะ
นะครับเดี๋ยวเชิญนั่งตรงนี้เลยนะครับ
ค่ะ ว้าวห้องในฝันของหนูเลยทุกคน ดูไฟอันนั้นดิ
แต่งตัวเรียบร้อยแล้วครับ
อ้าว โอ้โห เย่คุณหมอมาแล้ว
รอนานไหมครับ
ไม่นานค่ะคุณหมอ
ครับ
โอ้โห เมื่อกี้หนูเตรียมคำถามมาเยอะมากเลยค่ะ
ครับยินดีตอบทุกคำถามเลยครับ
ค่ะ ขออนุญาตถามคำถามแรกเลยค่ะคุณหมอ อย่างห้องเนี้ยค่ะ มันมีพื้นที่กี่ตารางเมตรอะคะ
ห้องนี้ทั้งหมดสามร้อยสี่สิบเอ็ดตารางเมตรก็จะมีสองชั้นด้วยกันชั้นล่าง
ค่ะ
แล้วก็จะมีชั้นบนซึ่งเป็นห้องนอนทั้งหมดสี่ห้อง
อ๋อ ใหญ่มากเลยนะคะเนี่ย
ครับ
ค่ะแล้วก็อย่างไอเดียสไตล์ในการตกแต่งอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอคุณหมอคิดยังไงดีไซน์ออกมายังไงอะคะเพราะว่ามันดูหรูหราและสวยมากมีหินอ่อนทั้งหลังขนาดเนี้ยค่ะ
ก็เดิมทีก็คิดว่าอยากได้สไตล์ไหนก่อนแล้วก็หลังจากนั้นก็ปรึกษา
อืม ค่ะ
สถาปนิกในเรื่องของการออกแบบว่าอยากจะให้ดูบ้านดูกว้างก็ดีไซน์ว่าเป็น
ค่ะ อ๋อ
ติดกระจกเยอะหน่อยเพื่อทำให้ห้องมันดูกว้างขึ้นดูแล้ว
อืม
มีความสุขในการที่จะอยู่หลังนี้
อ๋อก็คือบ้านที่เราอยู่ก็ต้องแบบมีความสุขใช่ไหมคะสัปดาห์หนึ่งอะค่ะคุณหมอทำงานอะไรบ้างใช้ชีวิตประจำวันยังไงอะคะ
ใช่ครับ อาทิตย์หนึ่งก็เข้าฟิตเนสตอนเช้าประมาณสัก
ค่ะ
สองถึงสาม
อ๋อ
วัน
ค่ะ
แล้วก็ไปทำงาน
อืม
ไปทำงานก็มีประชุมวางแผนงานกับลูกน้อง
ค่ะ
ทั้งในเรื่องของการคิดกลยุทธ์ต่างๆเพื่อที่จะขับเคลื่อนธุรกิจให้เติบโตแล้วก็จะอยู่ที่ออฟฟิศจนถึงช่วงค่ำแล้วก็เดินทางกลับมาที่บ้านพัก
ค่ะ ค่ะ หนึ่งอาทิตย์นี่คือทำงานเกือบทุกวันเลยใช่ไหมคะ
ก็จันทร์ถึงศุกร์ก็ไปออฟฟิศทุกวันเสาร์อาทิตย์ก็มีเดินทางไปต่างจังหวัดในช่วงที่ก่อนโควิดระบาดก็ไปต่างจังหวัด
โอ้โห ค่ะ
ทุกเสาร์อาทิตย์เลยหรือบางทีต้องไปสนับสนุนธุรกิจ
อ๋อ
ในต่างประเทศด้วย
หนูแอบแอบไปเห็นมาคุณหมอนี่แบบมีไปอาสาใช่ไหมคะเอาเดินทางต่างแบบเป็นจิตอาสาไปช่วยดูแลใช่ไหมคะ
ก็จะมีโครงการหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ปีหนึ่งก็จัดสองครั้งมีหมอไปตรวจคนไข้
อืม อืม
ทันตแพทย์ไปถอนฟันแล้วก็มีวัดแว่นสายตาให้กับผู้สูงอายุไปมอบทุนการศึกษาอุปกรณ์การเรียนอุปกรณ์กีฬาให้กับเด็กนักเรียนแล้วก็ช่วยเหลือ
โอ้ ค่ะ
มอบผ้าห่มให้กับชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่
โอ้โห
ถ้าไปในช่วงฤดูหนาวก็ปีหนึ่งสองครั้งครับเราก็ทำต่อเนื่องมาสิบสองครั้งแล้ว
โอ้โหคุณหมอทำงานหนักขนาดเนี้ยมีวิธีดูแลตัวเองยังไงบ้างอะคะเนี่ย
คือก็ต้องดูแลสุขภาพร่างกายของเราให้แข็งแรงสมบูรณ์สูงสุดที่เราเรียกว่า
อืม
optimal health
ค่ะ
ซึ่งก็ต้อง ดูในเรื่องของโภชนาการทางด้านอาหารให้ถูกต้อง
ค่ะ
ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ
ค่ะ
รวมถึงในเรื่องของ การพักผ่อนให้เพียงพอและทำจิตใจของเราให้แจ่มใสคือถ้าทำสี่เรื่องนี้ได้เราจะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเดี๋ยวผมจะพาไปดูคลังสุขภาพของผม
อืม ค่ะ ค่ะโอ้โหตื่นเต้นแล้วนะคะเนี่ย
ว่า ผมใช้ อะไรบ้างในการดูแลสุขภาพ
โอ้ย
นี่ครับ
โอ้โห เยอะมากเลยค่ะคุณหมอ
ซึ่งจะมีสิบกว่ารายการด้วยกันที่บริโภคทุกๆวันเพื่อให้สุขภาพร่างกายของเราแข็งแรงขึ้น
อืม ค่ะ
เอส โอ ดี มอ กับน้ำว่านหางจระเข้
ค่ะ
ซึ่งก็จะทานตั้งแต่ตื่นนอน
ตื่นนอน
ซึ่งเอส โอ ดี มอ กับน้ำว่านหางจระเข้ก็จะวางอยู่ชั้นบนทีนี้หลังจากนั้นเนี่ย
ค่ะ
นี่ก็เป็นเซตที่ทานอยู่ทุกวันตอนเช้าก็จะทานไฮโปรครับซึ่งเป็นโปรตีนจากพืชสี่ชนิดด้วยกัน
ไฮโปร ค่ะ
เพื่อช่วยทำให้เราได้พลังงานจากโปรตีนในช่วงเช้าโฟรนะครับ
โปร
โฟรด้วยก็เป็นเซต body design ที่เราคิดเซตนี้ออกมาเพื่อช่วยในเรื่องของการดูแลควบคุมน้ำหนักก็ถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายดีมากๆในช่วง
ค่ะ อืม
ระยะเวลาที่ผ่านมาคนที่ทานไปก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีในเรื่องของการ
ค่ะ
ควบคุมน้ำหนักด้วยมารีน่าครับมารีน่าเป็นน้ำมันปลา
มารีน่า
ซึ่งมีโอเมก้าไม่คาวครับ
คาวหรือเปล่าคะ รับประกันเลยไม่คาว
ไม่คาวเลย แล้วก็มีแอสตาแซนทีนซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระด้วย
อืม
มีโอเมก้า สามที่ช่วยทำให้หลอดเลือดของเราแข็งแรงนะแล้วก็ใช้ดูแลสุขภาพร่างกายของเรานะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ในแต่ละมื้ออาหารเนี่ยถ้าเราต้องการที่จะบล็อกแป้ง แล้วก็น้ำตาลเข้าสู่ร่างกายของเรา
ค่ะ
คือลดการดูดซึมเนี่ยเราก็สามารถที่จะทานตัว เอฟ โฟร์ ได้
เอฟโฟ
นะ ใช่ครับ แล้วก็ทานตัวไร ไรก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยทำให้เราสามารถสลายไขมันออกจากร่างกายของเรา มันไปเพิ่มเมตาบอลิซึมให้กับร่างกายของเรา
อืม ค่ะ
อันนี้ก็ทาน หนึ่ง เม็ดนะก่อนอาหารมื้อเที่ยง ช่วงเย็นเนี่ยผมก็จะมีออริซามินครับ ออริซามินนะแล้วก็
อ๋อ
ตัว เวย์โปรตีนนั่นก็คือออโปรซึ่งเป็นโปรตีนเข้มข้นให้ปริมาณโปรตีนถึง
อ๋อเวย์โปรตีน ออโปร ค่ะ
สามสิบ กรัม ไปช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ช่วยในเรื่องของการควบคุมน้ำหนักเนี่ยได้ดีขึ้นด้วย
อืม ค่ะ
แล้วพอก่อนนอนเนี่ยก็
อืม ค่ะ
ยังทานตัวนูติก้า
ค่ะ
กับตัวทาเก็ต แล้วก็ก่อนเข้านอนก็จะมีทั้ง เอส โอ ดี มอ กับน้ำว่านหางจระเข้อีกรอบหนึ่ง สุดท้ายก็ปิดด้วยไฟโตวีในบางคืน
อ๋อ
นะไฟโตวีก็เป็นตัวที่ช่วยดีท็อกซ์นะร่างกายของเรา เพื่อทำให้ระบายสิ่งต่างๆ ออกจากลำไส้ และเดี๋ยวนี้เราก็จะมีทั้งไฟโตวีกับไฟโตวีลิฟ ผมก็เอาทั้งสองอย่างมาผสมกัน
ค่ะ
รสชาติก็จะอร่อยมากๆ นอกจากการ
ค่ะ
ทานผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเหล่านี้แล้วเนี่ยเราก็ต้องมีน้ำ
ค่ะ
ดื่มที่มีคุณภาพสูง ใน Successmore ของเราเราก็มีสินค้ารายการหนึ่งที่สะดวกมากๆเลย ไม่ต้องไปหิ้วน้ำดื่ม
จริงหรือเปล่าคะ
จากร้านสะดวกซื้อทั่วๆไปแล้ว เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ
มันต้องแพงแน่ๆเลยหนูว่า
ไม่แพงครับ
โอ้โห
ใช้และคุ้มค่ามาก นี่คือ
โอ้โห
เครื่องอัลคาแม็กของเรานะครับ เรียกว่าเป็นเครื่องทำน้ำแร่ พอทานกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารก็จะช่วยทำให้ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายของเราเนี่ยได้ดีขึ้น และเมื่อไหร่ที่ร่างกายของเรามีภาวะความเป็นด่าง ความเสี่ยงในการป่วยเป็นโรคต่างๆ ก็จะลดน้อยลง ทีนี้เวลารับประทานอาหารหรือทานแก้วน้ำอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีสินค้าที่
ค่ะ
ใช้อยู่ที่บ้านตลอด นั่นก็คือ กลุ่ม Neatly Home ของเรานะครับ
อ๋อ
นั่นก็คือ Concentrate Dish Cleaner ซึ่งเป็นน้ำยาล้างจาน
ค่ะ
จากว่านหางจระเข้สามารถใช้แช่ผักผลไม้ได้ด้วย ก็จะเห็นว่ามีอยู่ในสต็อกนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ไหนคะ
ไว้แช่ผักผลไม้เวลาซื้อจากตลาดก็จะมาแช่ก่อน ไปติดตามดูว่ามีสินค้ารายการอื่นๆ อะไรอีกบ้างที่ผมใช้อยู่ทุกวันนะครับ
ได้ค่ะ ค่ะ
ในพื้นที่นี้ก็จะเป็นพื้นที่ที่เป็นห้องน้ำแล้วก็เป็นห้องโถง
อืม ค่ะ
นี่เราก็จะมีทั้ง ยาสีฟัน
ค่ะ
เบนฟิเต้แล้วก็
อื ม
น้ำยาบ้วนปากเบนฟิเต้ นี้ก็สะดวกมากๆในช่วงของกลางวันหรือตอนเช้า
ค่ะ
หลังจากรับประทานอาหารแล้วก็จะมา แปรงฟัน หลังจากนั้นเนี่ยโซนนี้ก็จะเป็นโซนทำงาน บางเรื่องที่ต้องมาตรวจปุ๊บ งานต่างๆก็จะใช้โต๊ะนี้
ค่ะ
ในการที่เขียนงาน
แต่งได้สวยมากหินอ่อนแบบอื้อหือ ลงตัวมากๆค่ะ อุ๊ย คุ้นๆนะคะ รูปนี้เหมือนหนูแอบไปบุกบ้านมาเมื่อ อี พี ที่แล้วเลย
ครับคลิวต้องคุ้นแน่นี่คือเพื่อนรักของผม
โอ้โหค่ะ
ก็คือ ซี อี โอ นพกิจนิธิเลิศวิจิตร
ค่ะ
นะครับแล้วก็ร่วมก่อตั้งบริษัท Successmore Being จำกัดมหาชนขึ้นมา ปัจจุบันนี้เราก็ร่วมบริหาร Successmore เพื่อทำให้เราสามารถส่งมอบคุณค่าในการช่วยเหลือผู้คนให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงขึ้น
ค่ะ
และก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
โอ้โห
นะครับเราเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ตอนที่อายุห้าขวบนะครับ
เฮ้ย จริงเหรอคะคุณหมอแสดงว่าสวรรค์ส่งลงมาให้เป็นเพื่อนรักกันแน่ๆเลย
ใช่ครับ ใช่ครับก็ถือว่าเป็น buddy ที่ Amazing ในความรู้สึกของเพื่อนที่เคยเรียนด้วยกันมา
ค่ะ
ว่าเป็นคู่หู buddy ที่ยาวนานแล้วร่วมทำธุรกิจด้วยกัน
ค่ะ
จนสร้างธุรกิจให้เติบโตในวันนี้ และนี่ก็เป็นเครื่องออกกำลังกายโดยที่ง่ายๆครับ
ค่ะ อืม
ตื่นเช้าขึ้นมาถ้าไม่อยากไปฟิตเนสข้างล่าง
ค่ะ
ซึ่งฟิตเนสข้างล่างก็จะมีพื้นที่อีกประมาณ ห้าร้อย ตารางเมตรมีอุปกรณ์ฟิตเนสทุกอย่างครบหมด
อือหื อ
แต่บางครั้ง ตื่นเช้ามายังไม่ได้อาบน้ำ
<laughs>
ก็คิดว่าอะละมีอีกเครื่องหนึ่งอยู่ที่บ้านไว้เดินเล่นประมาณสัก
อ่าเดี๋ยวนี้ก่อนดีกว่า
สามสิบ นาที สี่สิบห้า
ค่ะ
นาที แล้วก็ดูข่าวดูอะไรต่างๆ หรือบางทีอาจจะฟังพอดแคสต์หรือ YouTube
โห
ข้างบนก็จะมี ห้องนอนทั้งหมด สี่ ห้องด้วยกัน
ค่ะ สวยมากเลยนะคะเนี่ย สวยทุกมุมเลยค่ะคุณหมอ
ครับ โซนนี้ก็ บางครั้งก็มานั่ง
อืม
ทำงาน โดยที่การทำงานก็คือมานั่งซูม
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ออนไลน์กับนักธุรกิจ
อ๋อ มุมนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้คือ
นี่ก็เป็นโลโก้ของบริษัท
โลโก้ คุณหมอรบกวนเล่าให้หนูฟังนิดนึงได้ไหมคะว่าเป็นมายังไง
ครับตอนเริ่ม ก่อตั้งบริษัทเนี่ยก็คิดว่าจะใช้ชื่ออะไรดี
ค่ะ
ที่ทำให้คนที่รับฟังชื่อแล้วรู้สึกว่ามีพลัง
ค่ะ
ทุกคนก็อยากประสบความสำเร็จ
ค่ะ
ตอนแรกก็เริ่มคิดหลายๆชื่อ แต่สุดท้ายเนี่ยชื่อนี้แหละ Successmore หมายถึงความสำเร็จที่มากกว่า ก็มีแรงบันดาลใจตั้งแต่เริ่มต้นแล้วครับ ในการก่อตั้งบริษัทว่าจะขยายธุรกิจไปในต่างประเทศด้วย
ค่ะ อืม
ดังนั้นพอเป็นชื่อภาษาอังกฤษคำว่า Successmore คนในต่างประเทศเวลารับฟังชื่อนี้ก็ต้องการความสำเร็จที่มากกว่าเช่นเดียวกัน โลโก้ตรงนี้เนี่ยก็ออกแบบมาว่าเป็นคนที่ประสบความสำเร็จคือคนชูมือ ตรงนี้เป็นศีรษะ
อ๋อ
ตรงนี้เป็นแขนทั้งสองข้างที่ชูมือขึ้นมา
อืมหนูเพิ่งรู้นะคะเนี่ย
เหมือนเวลาใช่ครับ เหมือนเวลาเรา เล่นกีฬาหรืออะไรก็แล้วแต่เวลาประสบความสำเร็จเราก็เย่ชูมือใช่ไหมครับ
ค่ะ เย่ ค่ะ
นี่คือสัญลักษณ์ของคนชูมือ และนี่คือพลังที่ส่งทำให้คนชูมือ
โอ้โหคุณหมอคะหนูขนลุกจริง
โดยที่ Successmore เป็นโอกาสในการเปลี่ยนแปลงชีวิต
ๆ ค่ะ
ทำให้เรามีพลังมีแรงบันดาลใจเพื่อทำให้สุดท้ายเราสามารถประสบความสำเร็จ นี่คือ meaning ของโลโก้ของ Successmore ของเรา เราขยายธุรกิจในปัจจุบันนี้ไปอีก หก ประเทศ นอกจากประเทศไทยก็มีประเทศเมียนมา
ค่ะ เห็นมาก
สปป.ลาวกัมพูชา
ค่ะ
เวียดนาม มาเลเซีย และก็ประเทศสิงคโปร์ ดังนั้นณวันนี้เนี่ยเราสามารถที่จะสื่อสารให้ความรู้ทั้ง mindset
ค่ะ
วิธีในการทำธุรกิจ ภาวะผู้นำต่างๆ ตรงนี้สามารถที่จะถ่ายทอดสดได้เลย ผมก็จะมีอุปกรณ์ง่ายมากเลยครับ นั่งซูมอยู่ตรงนี้ได้เลยครับ เอามือถือสมาร์ทโฟน แล้วก็บรรยายจากตรงนี้ได้เลย ไม่ต้องเดินทางไปในประเทศนั้นๆ ก็
อืมค่ะ
ล่นระยะเวลาทำให้โลกมันแคบเข้ามา
อืม
เราสามารถที่จะส่งมอบคุณค่านี้ได้แบบสบายๆโดยพื้นที่นี้เลยครับ
ใช่ค่ะเราก็ให้ความรู้ได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
เดี๋ยวจะพาไปดูแต่ละห้องว่ามีห้องอะไรบ้าง
ค่ะ
เดี๋ยวพิวตามมาดูได้เลยครับ
ตามมาเลยค่ะทุกคนไปกับพิวเลยค่ะ
ห้องแรกก็เป็นห้องเก็บของ
อืม
ดัดแปลงจากห้องนอน เพราะว่าอยู่กันแค่สองคน เครื่องประดับของตกแต่ง
อืม
นาฬิกาเข็มขัด
ค่ะ
เวลาจะเลือกว่าจะใช้เข็มขัดเส้นไหนเนี่ยก็จะมาหยิบจากห้องนี้
สวยมากเลยนะคะ
ห้องถัดไปเนี่ยเป็นห้องนอนเวลามีญาติผู้ใหญ่มาพักหรือพี่น้องมาพัก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคุณแม่ผมกับ
ค่ะ
คุณแม่ของภรรยา
โหห้องนี้ก็หรูเหมือนกันค่ะ
ซึ่ง ก็จะมีอยู่สองเตียงด้วยกันห้องนี้ก็ไม่ได้ตกแต่งอะไรมาก
ค่ะ อืม
ตรงนี้เนี่ยก็จะมีเครื่อง
หอมมาก
ซักผ้า
ค่ะ
ซึ่งก็แน่นอนว่ามีเครื่องซักผ้าก็ต้องมีน้ำยาซักผ้า
ค่ะ
แล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่ม
และ
นี่คือน้ำยาซักผ้า
ผ้านุ่ม
นี่คือน้ำยาปรับผ้านุ่ม
อ๋อ ค่ะ หอมมากหนูแบบหนู
นี่คือสิ่งที่ทำทุกๆวัน
หนูชอบกลิ่นห้องนี้มากเลยค่ะ เพราะรู้สึกหอมแบบ
ครับ
สบายอะค่ะ
เพราะว่าหอมจากทั้งน้ำยาซักผ้าโดยเฉพาะน้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ
อืม ค่ะ
นี่คืออีกสองรายการที่
มีทุกห้องจริงๆ หนูเชื่อแล้วค่ะ
ที่ เราใช้สินค้าของ Successmore แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูห้องถัดไปขึ้นมาจากบันไดเห็นโลโก้ปั๊บ แล้วก็ผลักเข้าห้องนี้ได้เลย แล้วก็นี่คือห้องแต่งตัวครับ ห้องนี้เนี่ยก็จะมีผลิตภัณฑ์หลายรายการของ Successmore อาบน้ำเสร็จใช้ Ultimate Roll On นะเป็น Roll On เพื่อที่จะช่วยระงับกลิ่น
อ๋อโลออน
และใช้อะไรครับ ใช้ Hair Hygienic
แฮร์เฮนิก
Hair Hygienic ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำให้เส้นผมของเราแข็งแรงขึ้น
อ๋อใช
ป้องกันเส้นผ่มหลุดร่วง และยังมีผลิตภัณฑ์เนี่ยที่ภรรยาเนี่ยก็เลือกใช้ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ชุด S Mone
เอสโมเน่
Perfect รวมถึงครีมกันแดด รวมถึง Body Lotion รวมถึงมาตาตาบิ ตู้เย็นเล็กๆนี้
ค่ะ
ก็ไว้แช่ เอสโอดี More ซึ่งมีสารต้านสารในปริมาณที่สูง
จะหมดแล้ว ค่ะ
แล้วก็น้ำว่านหางจระเข้ก็ผสมรวมกันนะครับ ในแก้วแล้วก็คน แล้วก็ผมดื่มครึ่งหนึ่ง
รับ
ยื่นให้ภรรยาดื่มครึ่งหนึ่งในทุกๆเช้าหลัง
ก็คือรักตัวเองและรักคนรอบข้างเราด้วย
หลังตื่นนอน ใช่ครับ และในนี้เราก็จะมี ไฟโตวี่ด้วย
อ๋อไฟตรงที่พูด
ซึ่ง ทานก่อนนอนนะครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ผมก็เอามาผสมกัน ก็ยังมีทั้งนูติก้า แล้วก็จะมีทั้งทาร์เก็ต
อืม
ข้างบนก็จะมีที่เก็บ
อือหือ
ผลิตภัณฑ์อีกนะครับ
เจอคลังอีกแล้วนะคะทุกคน
เรียกว่าเพื่อสะดวกก็แบ่งข้างล่างส่วนหนึ่งแล้วก็ไว้ข้างบนอีกส่วนหนึ่งอ่ะเดี๋ยวมาดู ห้องน้ำว่าเป็นยังไงครับ
ห้องน้ำ
หลายห้องที่ผ่านมามีตู้เสื้อผ้าเยอะแยะเลย
ค่ะ อืม
โซนของผมมีแค่แค่นี้เอง
แค่นี้
ใช่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้ โซนนี้เป็นเสื้อยืดนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นทั้ง เสื้อเชิ้ตด้วย
เชิ้ต
แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นกางเกงนะครับโซนด้านนี้
ค่ะ จัดเป็นระเบียบเรียบร้อยเลยนะคะ
นะ ครับ นี่เป็นสมุดที่เรียกว่าใช้ทุกเช้าแล้วก็ก่อนนอน เป็นสมุดจด
อ๋อ สมุดอะไรอะคะ
ว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ ก็จะแข่งกันในการควบคุมน้ำหนักกับภรรยา
อ๋อทำไมเรา อ๋อ
ว่าน้ำหนักใครลดได้มากกว่ากัน challenge กันนะครับ
challenge ใช่ไหมคะ
โดยที่เราก็จะมีเครื่องชั่งอยู่ที่ตรงนี้ครับ แล้วก็เครื่องชั่งนี้ก็ต่อกับสมาร์ทโฟน ซึ่งเราสามารถที่จะ ดูน้ำหนัก
ค่ะ
ทุกๆเช้ากับก่อนนอนได้
ก็ต้องจดไว้
พยายามควบคุมน้ำหนักให้อยู่ในเกณฑ์ที่มาตรฐาน ที่จะป้องกันความเสี่ยงในการที่จะป่วยเป็นโรคต่างๆ
ค่ะ
และนี่ก็มีทั้งเบนฟิเต้ยาสีฟัน แล้วก็มีใช่ครับ
ข้างล่างก็มี ค่ะ
อันนี้ก็เป็นน้ำยาบ้วนปาก และ
อืมค่ะ
เราก็มี แปรงสีฟัน
ค่ะ
Oral B ด้วย อันนี้เป็น เอสโมเน่
เอสโมเน่
Facial Soap
ล้างมือเหรอคะ
ล้างมือล้างหน้าหน้าก็จะนุ่ม
ล้างหน้าก็ได้
ในโซนห้องน้ำ
ค่ะ
ก็จะมี เอสโมเน่ Elastin Facial Foam อันนี้ก็ใช้ล้างหน้า รวมถึง
อืม
มีแชมพูโบทานิก โดยขวดนี้จะเป็นสูตร fresh สูตรเย็น และนี่ก็จะเป็นสูตรดั้งเดิม Natural นะครับแล้วก็จะมีครีมนวด
ค่ะ
conditioner นะครับ แล้วก็จะมี Easy Shower Cream อันนี้เป็นน้ำยา อาบน้ำ
น้ำยาอะไรคะอาบน้ำอ๋อ
ใช่ครับ แล้วก็บำรุงผิวด้วยใช้เองรู้สึก happy มีความสุขกับการใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆ
ค่ะ
ของ Successmore ของเรานะครับ
อื ม
ครับนี่ก็จะเป็นโซนห้องนอน
อันนี้คืออะไรอะคะคุณหมอคือแบบ
นี่เป็น พวงมาลัย
พวงมาลัย
ตอนที่ ผมแต่งงานกับภรรยา
อ๋อคือพวงมาลัยในรูปนี้เลยใช่ไหมคะ
คุณแดงคุณกมลทิพย์ใช่ครับในรูปนี้ แล้วก็ภรรยาผมเขาก็เก็บพวงมาลัยนี้
อืม โรแมนติกจัง
แล้วก็เก็บ ต่อเนื่องกันมายาวนานตอนนี้ก็ ยี่สิบสาม ปีเสร็จแล้ว
โอ้ค่ะ
นะครับ แล้วก็ จะวางไว้ตรงนี้
ค่ะ
ครับ
โอ้ยอิจฉาความรักเลยนะคะเนี่ย
ครับ
<laughs> ทำร้ายคนสวยแบบหนูมาก
ก็เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลัง
อืม
ทั้งพลังกำลังใจในการขับเคลื่อนตัวเอง พื้นที่ที่นั่งบ่อยมาก
บ่อยมาก
ตื่นเช้ามาเปิดม่าน แล้วก็จะนั่งอยู่ครับ
ขออนุญาตนั่งนะคะ
นั่งอยู่โซนนี้แล้วก็เห็นวิวเมือง
อ๋อ
บางครั้งออกมา บน terrace นะครับ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะเห็นวิวเมืองได้แบบพาโนรามาเลยนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบองศา
โหคือแบบ
โดยที่ไม่มีตึก สูงสูงบัง เตียงนอนเนี่ยหันไปทางทิศใต้
ค่ะ
ด้วยฮวงจุ้ยที่ดีก็คือถ้าหันไปทางทิศใต้
ค่ะ
ทิศใต้เป็นทิศที่เจริญ ถ้าเป็นอย่างนี้หลักฮวงจุ้ยเนี่ยจะถือว่าดีมากๆ ก็คิดในเรื่องของการวางเตียงนอนตั้งแต่แรก
อ๋อ
นะครับ ในขณะเดียวกันการขับเคลื่อนธุรกิจของ Successmore เนี่ยตอนนี้ขยายไปในหลายประเทศ
ค่ะ
หวังว่าจะเติบโตเพิ่มมากขึ้น ถ้าอยากนั่งสบายๆ เก้าอี้ตัวนี้ก็จะเป็นเก้าอี้ตัวโปรดของผม จะชอบนั่งตรงนี้เพราะว่าตรงนี้ก็จะเห็นวิวเมือง
อ๋อวิว
เห็นแสงไฟตอนกลางคืน ถ้าอยากจะดูรายการทีวีดูข่าวอะไรต่างๆ
ค่ะ
ก็สามารถที่จะดูจากตรงนี้ได้เลยนะครับ
อืมตกแต่งสวยมากค่ะ
ครับ ตรงนี้ก็เป็นรูปภาพของนักธุรกิจที่มอบให้ นี่ก็จะเป็นของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่อยู่บนโต๊ะใบนี้นะครับ
ค่ะ หนูอยากให้คุณหมออ่ะฝากถึงทุกๆคนที่เขาอาจจะแบบยังสงสัยเกี่ยวกับการใช้ชีวิตหรือว่าเราจะต้องเดินไปข้างหน้ายังไงดีมีวิธีการคิดยังไงอยากให้คุณหมอแนะนำนิดนึงค่ะเรื่องสุขภาพด้วยเรื่องความคิดเรื่องธุรกิจทุกอย่างเลย
ครับผมว่าคนทุกๆคนเนี่ยก็อยากจะมีความสุขที่เพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
การจะมีความสุขที่เพิ่มมากขึ้นเนี่ยก็ต้องมีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้น
ใช่ค่ะ
มีความสำเร็จที่เพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
มีคุณค่าที่เพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
รวมถึงสิ่งที่ไม่ลืมเลย ต้องดูแลสุขภาพร่างกายด้วย ตอนนั้น Successmore ของเราก็เป็นบริษัทที่พัฒนาสินค้าออกมาเพื่อส่งมอบคุณค่าในเรื่องของการมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง
อืม ค่ะ
นอกจากมีสินค้าในการดูแลสุขภาพแล้ว ยังมีสินค้าอื่นๆที่มีความหลากหลาย
ค่ะ
อย่างที่พาน้องพลิ้วชมตั้งแต่เดินเข้ามาในบ้าน
ใช่ค่ะ
รวมถึงในเรื่องของโอกาสทางธุรกิจ เราก็มีโอกาสทางธุรกิจที่ดีที่ใครที่ต้องการชีวิตที่ดีขึ้น ก็สามารถที่จะใช้เครื่องมือของ Successmore ในการยกระดับคุณภาพชีวิต
ค่ะ
แล้วเราก็สามารถที่จะเริ่มต้นธุรกิจนี้ได้อย่างง่ายๆ โดยการบริโภคสินค้าของ Successmore เราบริโภคสินค้าเริ่มต้นจากหนึ่งรายการ สองรายการ สามรายการ บริโภคและประทับใจมีความเชื่อมั่นก็บริโภคสินค้าในรายการที่เพิ่มมากขึ้น จนเป็น Successmore ร้อยเปอร์เซ็นต์
และสำหรับวันนี้นะคะพิวและคุณหมอนะคะก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ก๊อกก๊อกก๊อก Successmore ร้อยเปอร์เซ็นต์เปิดบ้าน เปิดบ้าน เปิดบ้าน เปิดบ้าน